สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ดีแลน ซอมลูป ดีแลนเกิดเมื่อวันที่ สาม เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาเกิดที่เซาท์แคโรไลนา พ่อของดีแลนชื่อแฟรงค์ แฟรงค์มีอาชีพเป็นช่างไม้ แม่ของดีแลนชื่อเอมิเลีย เธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ พ่อแม่ของเขาได้หย่าร้างกันหลังจากที่ดีแลนเกิดได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน ดีแลนมีพี่สาวสองคน เธอชื่อแอมเบอร์และมอร์แกน เมื่อดีแลนอายุได้ห้าขวบ พ่อแม่ของเขาก็แต่งงานใหม่ ดีแลนเป็นเด็กไม่ค่อยพูด เขาชอบอยู่คนเดียว เมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น เขาจะชอบตัดผมทรงกะลาครอบ ดีแลนเป็นเด็กที่ชอบอยู่คนเดียว เขาจะอยู่ในห้องนอนคนเดียวทั้งวัน อยู่ในนั้นเขาจะนั่งเล่นวิดีโอเกม เมื่อเริ่มโตขึ้นดีแลนเริ่มแยกตัว เขาไม่ชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนภายนอก รวมทั้งคนในครอบครัวของตัวเองด้วย เมื่อเริ่มเข้าสู่ชั้นมัธยมดีแลนเริ่มเสพยา และเขาถูกจับได้ว่าซื้อยามาเสพ ในเก้าปีดีแลนเปลี่ยนโรงเรียนเจ็ดแห่ง เพราะเขาเริ่มทำตัวเกเรจึงถูกไล่ออก และดีแลนเรียนตกซ้ำชั้นอยู่สองครั้ง ในปี สองพันสิบ ดีแลนได้หยุดเรียนและเขาได้ลาออกจากโรงเรียนมาอยู่บ้านเพื่อเล่นวิดีโอเกมและเสพยา เมื่อออกจากโรงเรียนดีแลนไปอาศัยอยู่กับเพื่อนชื่อโจดี้ พวกเขาจะไปปาร์ตี้เสพยากันเกือบทุกวัน ดีแลนไม่เคยแสดงออกเรื่องการเหยียดเชื้อชาติและสีผิวมาก่อน จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบสอง เกิดเหตุการณ์ประท้วงเหยียดสีผิวที่เมืองมัลติมอร์ ข่าวนั้นเริ่มทำให้ดีแลนไม่พอใจ เขาได้เริ่มแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคนสีผิว เขาเริ่มอคติกับคนสีผิว เขาบอกว่าคนสีผิวจะมายึดครองโลก และในตอนนั้นเองที่ดีแลนเริ่มเกลียดคนสีผิว เขาได้วางแผนจะกราดยิงในโรงเรียนที่มีเด็กผิวสี แต่เขาก็คิดว่าแล้วเขาจะเข้าไปก่อเหตุในโรงเรียนได้อย่างไร เพราะดีแลนเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในโรงเรียนจำนวนมาก หลังจากนั้นดีแลนได้มองหาสถานที่แห่งใหม่ในการก่อเหตุ และในระหว่างนี้เขาได้ฝึกซ้อมยิงปืน และเข้าเว็บไซต์ของพวกลัทธินาซีไปด้วย ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า พนักงานห้างสรรพสินค้าได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าพวกเขาเห็นชายคนหนึ่งเขามีท่าทางผิดปกติ ชายคนดังกล่าวใส่เสื้อผ้าชุดดำทั้งชุด และเขาได้ถามเจ้าหน้าที่ว่าเมื่อไหร่ห้างจะปิด เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงเขาได้นำตัวดีแลนมาสอบสวน และได้เข้าตรวจค้นบ้านที่ดีแลนพักอยู่กับเพื่อน เจ้าหน้าที่ตรวจพบยาเสพติด ดีแลนจึงถูกจับและเขาติดคุกในคดียาเสพติด สาม ปี ในวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันสิบห้า พ่อของดีแลนให้เงินเขา ห้าร้อย ดอลลาร์สำหรับวันเกิด ดีแลนจึงออกไปซื้อของขวัญ แต่เขาได้นำปืนของปู่พกติดตัวไปด้วย ดีแลนถูกจับอีกครั้งในข้อหาพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ ในคดีนี้เขาติดคุกอยู่ สาม ปี เพื่อนของดีแลนได้ให้การว่าดีแลนเริ่มทำตัวแปลกออกไป เขาเริ่มก้าวร้าวขึ้น และที่สำคัญเขาเริ่มพูดถึงการยิงคนผิวดำ แต่เพื่อนๆก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของดีแลนมากนัก จนกระทั่งในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า ดีแลนได้ขับรถไปที่โบสถ์ โบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์ของคนแอฟริกันอเมริกัน เป็นโบสถ์ที่คนผิวดำส่วนใหญ่จะเข้ามาทำพิธีที่นี่ เมื่อดีแลนเดินเข้าไปภายในโบสถ์ บาทหลวงได้เข้ามาสวมกอดเขาและได้ยื่นพระคัมภีร์ให้เขา ในตอนนั้นเองที่ดีแลนเริ่มสับสนว่าเขาควรจะทำดีไหม เพราะผู้คนที่นี่ใจดีกับเขามาก ในระหว่างที่ทุกคนกำลังก้มหัวเพื่ออธิษฐานอยู่นั้น ดีแลนได้ยืนขึ้นและเขาหยิบปืนออกมากราดยิงใส่ผู้คนเหล่านั้น หลังจากนั้นเขาได้เลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง แต่กระสุนหมด เขาจึงได้เดินออกจากโบสถ์และขับรถหลบหนีไป ผู้เสียชีวิตในคดีนี้มี เก้า ราย เป็นหญิง หก รายและผู้ชาย สาม ราย ดีแลนได้ขับรถหลบหนีไปไกลถึง สามสิบห้า ไมล์ก่อนที่เขาจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับตัวไว้ได้ เมื่อตอนถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัว ดีแลนได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาหิวมาก เจ้าหน้าที่จึงได้แวะซื้อเบอร์เกอร์คิงชุดใหญ่ให้เขา วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันสิบห้า ดีแลนให้การรับสารภาพในสิ่งที่เขาทำ ทนายของดีแลนได้ให้การว่าดีแลนมีอาการของคนเป็นโรคจิต และเขาเป็นออทิสติกอ่อนๆ ในระหว่างที่ดีแลนติดคุก พี่สาวของดีแลนได้สร้างเว็บไซต์เพื่อขอรับเงินบริจาค เธอได้เขียนบอกผู้คนว่าเธอต้องยกเลิกงานแต่งงานเพื่อนำเงินไปช่วยเหลือเหยื่อ และเธอต้องการขอรับเงินบริจาคเพิ่มเติม เมื่อเว็บไซต์ทราบถึงสิ่งที่พี่สาวดีแลนพยายามจะทำ เจ้าหน้าที่เว็บไซต์จึงได้ปิดบัญชีขอรับเงินบริจาคของเธอ ในวันที่ สี่ สิงหาคม ปี สองพันสิบหก ระหว่างติดคุก ดีแลนถูกนักโทษในนั้นทำร้ายร่างกาย เขาชื่อสแตมฟอร์ด เขามีอายุ ยี่สิบห้า ปี สแตมฟอร์ดเป็นคนอเมริกันผิวสี เขาอยู่ในระหว่างรอขึ้นศาลในคดีทำร้ายร่างกาย ดีแลนถูกสแตมฟอร์ดทำร้ายทั้งใบหน้าและตามร่างกาย ต่อมาสแตมฟอร์ดได้รับการประกันตัวด้วยวงเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ เงินที่สแตมฟอร์ดใช้ประกันตัวนั้นเป็นเงินที่คนอเมริกันผิวสีร่วมกันบริจาคช่วยเขา เนื่องจากความดีของสแตมฟอร์ดที่ช่วยกระทืบดีแลนในคุก และเมื่อสแตมฟอร์ดออกจากคุก พวกเขายังช่วยกันหางานให้สแตมฟอร์ดด้วย ในวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันสิบเจ็ด ดีแลนได้ขึ้นพิจารณาคดีอีกครั้ง เขาไม่ได้มีท่าทางรู้สึกผิดหรือสำนึกผิดใดๆ ดีแลนได้พูดในศาลว่าฉันต้องทำ ยังไงฉันก็ต้องทำ หากย้อนเวลากลับไปได้ฉันก็จะทำ เมื่อผู้พิพากษาได้ยินดังนั้น ท่านผู้พิพากษาได้ตัดสินใจให้ดีแลนรับโทษประหารชีวิตโดยการฉีดยาพิษ ในตอนนี้ดีแลนยังอยู่ในคุกเพื่อรอการประหารชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน